เลือดสดสดหยดแดงชาน โหว่าเลือดอีสานนี่สิมันเข้มข้น บัก ผู้ใดก่อกรรมทำเข็นมนุษย์สังคมนับวันต้องสุดเพราะไอ้พวกมนุษย์จันไร บัก ผู้นี้หากมีวันพบเมื่อใดขอสับมันให้สะใจเอามันให้แสบโลดละเด้อ ที่เอ็งข้าก็ไม่ว่าที่ข้าอย่าหาว่าโหดเอาเลือดเอ็งมาทำลาบแล้วกินมันสิลาบเลือดโหยสิมันสับแท้นอโหยสิมันสับแท้นอ เลือดแดงฉานเลือดของอีสานเข้มข้นขอตามเชือดเอาเลือดคนมาปนลาบให้แซ่บอีหลีลาบเลือดสิมันแซ่บอีหลี ที่เอ็งข้าก็ไม่ว่าที่ข้าอย่าหาว่าโหดเอาเลือดเอ็งมาทำลาบแล้วกินมันสิลาบเลือดโอ้ยสิมันแซ่บแท้หนอโอ้ยสิมันแซ่บแท้หนอ เลือดแดงฉานเลือดของอีสานเข้มข้นขอตามเชือดเอาเลือดคนมาปนลาบให้แซ่บอีหลีลาบเลือดสิมัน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 แซ่บอีหลี ลาบเลือดสิมันแซ่บอีหลี
เดี๋ยวกูลากไปรถแข่ง เป็นไงสบิน
นกผลักหรอก
งานในไร่เรียบร้อยดี
เมื่อกลางวันมีคนงาน3 คน พยายามจะหนี ผมเลยจัดการส่งในเมืองนรกซะทั้ง3ฝังไว้ในไร่เรียบร้อยแล้วครับ
บาบามือลงบ้างนะเสือบิน คนงานเรายิ่งน้อยอยู่ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้ถึงตายนะ สงวนชีวิตพวกมันไว้ทำงานเราดีกว่า
แค่นี้ให้กินเลยนมเนี่ย
สำคัญที่สุดนะเสือบิน เอ็งจะต้องควบคุมคนงานทั้งหมดนี่เอาไว้ให้ดี อย่าให้มันหนีออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่สักคนเดียว ถ้าคนใดคนหนึ่งมันหนีออกไปได้เสือกไปเล่าให้ตำรวจฟังแล้วก็ เราต้องยกขยงเข้าคุกเป็นตับใช่
เชื่อมือผมเถอะนาเฮีย ต่อให้มันมีปีกบิน มันก็หนีไปจากที่นี่ไม่ได้ ผมจัดคนไว้คอยคุมพวกมันไว้หลายชั้น ทั้งกลางวันและกลางคืน เฮียอย่าวิตกเลย
เออดี เอาไปก่อนนะ
ได้แล้วก็เดินเลย
โอ้โห
ได้แล้วขยับหน่อยขยับหน่อย
ขอข้าวฉันอีกทัพพีเหอะฉันหิวเหลือเกิน
ก็มึงแก้ผ้าให้กูดูก่อนสิ กูให้มึงเต็มจานเลย
ไอสัตว์ ก็ไปดูของแม่มึงที่บ้านสิมันก็เหมือนกันละ
อีสัตว์ ปากอัปรีทั้งพี่ทั้งน้อง เดี๋ยวกูตีนยัดปากซะหรอกไป วันนี้ปากดีนะไม่ต้องแดกข้าวหรอก ไปซิ ไป